ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา คาราบาวสนับสนุนคนไทยสานฝัน ต่อยอดสร้างอาชีพ และมีผู้โชคดีจากทั่วทุกภาค แจกแล้วมอไซค์กว่า 800 คัน แจกทองล้านแล้ว 9 ครั้ง ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทย ก็มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีกับคาราบาว เพียงแค่เขียน บีบ ส่ง มาที่ตู้ปณ2บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา24130 หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ 806 คุณณัฐภูมิ หุ่นงาม จากจังหวัดชุมพร
ใครๆก็มีสิทธิ์ได้แค่ส่งฝาชิงโชคที่ร้าน CJ มอทั่วประเทศไทยครับบาวแดงจับจริงแจกจริงผมได้เป็นเศรษฐีทองล้านแล้วครับพี่น้อง
แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีแบบนี้ กับ BAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3
สนุกสนาน เร้าใจ สนุกจนเสียงหลงไปเลยค่ะ
ล่อนเก่งจริงนะ
<laughs> ไม่ใช่เมลอนก็ล่อนได้ค่ะว่าแต่คุณน่ะ
ทำไม
นิ่งเลยไม่ล่อนไม่เต้นอะไรกับเขาเลยนะคะคุณเป็นอะไรคะ
วันนี้ไม่ไหวจริงๆ
เป็นอะไร
เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นพระราชวัง
โอ้โห เขามีแต่หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทไหมคะคุณ
โอ้พระราชวังแหละใหญ่ดี
โอ้โหคือประสาทมันเล็กไปเอาพระราชวังเลยเหรอ
เมื่อคืนเต้นเพลงนี้เยอะไปหน่อยไง
เนี่ยเต้นกับใครคะ
นบโปะมัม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 นบโปะนบโปะกูดบอยกูดบอยเก่งมาก
เดี๋ยว คือถ้าดูไม่ค่อยน่าปวดเท่าไหร่แต่มือนี่อะไร
ไอ้นบโปะมันมัมมัมไง
อ๋อแล้วคุณยังไง
มัมมัมนบโปะ
โอ้โหคุณก็อินเหลือเกินนะเพลงเนี้ยแต่แหมคุณค่ะพูดซะเวอร์วังเลยแต่สิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยก็ยังไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับกิจกรรมที่เรียกว่าบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3
ทำไม บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3
ของรางวัลปีนี้นี่เลยมอไซค์ฮอนด้ารุ่น New Click 125 จำนวน 200 คันแบบนี้ นอกจากนั้นนะคะยังแจกทองมูลค่า 1 ล้านบาทอีก 7 รางวัล รวมรางวัลทั้งหมดมูลค่า
17.8 ล้านบาท
17.8 ล้านบาท
อยากจะขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีคาราบาวนะครับที่เขาเล็งเห็นถึงความสำคัญของพี่น้องชาวไทยนะครับแล้วก็อยากจะช่วยให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยสร้างอาชีพแล้วก็มีความสุขมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับกับกิจกรรมดีๆแบบนี้และการแจกมอไซค์คุณผู้ชมฮะมันคือการส่งต่ออาชีพให้เขาได้อยู่อย่างยั่งยืน
อันนี้ถูกต้องเลยนะคะแล้วเราก็ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันแจกกันทุกวันทุกวันเลยล่ะค่ะกติกาง่ายแสนง่ายนะคะเขียนบีบส่งง่ายแค่นี้เองค่ะ ฝา CARABAODANG เนี่ยให้เขียนคำว่าวิตามิน B12 ฝาคาราบาวคันโซเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ค่ะแล้วก็ส่งมาที่ตู้ปน2บางปะกงฉะเชิงเทรา24130หรือกล่องรับฝาที่ร้าน CJ MORE ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการ
วันนี้เดินทางมาถึงคันที่807แล้ว
อุ้ย
ใครจะเป็นผู้โชคดีไปติดตามกันเลยครับ
โกยเล
โกยเลยครับ
ย
เอ้าผู้โชคดีคราวนี้ที่จะได้มอเตอร์ไซค์ไปเขาจะมาจากไหนนะคุณชิสา
มาจากไหนก็ได้นะคะทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยแต่ที่สำคัญต้องทำให้ถูกตามกติกาตอนนี้คุณกลมรอจับลุ้นผู้โชคดีแล้วค่ะ
เอ้าคราวนี้จะเป็นใครแล้วได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือ คุณบัญชาสัมมาพรตจากกรุงเทพมหานคร
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์200 คัน ง่ายๆ เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคาราบาวคันโซ แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งมาที่ตู้ปณ2บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา24130 หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคม ถึง 22 พฤศจิกายน 2567